อัปเดตยอดผู้เสียชีวิตแผ่นดินไหวตุรกีและซีเรียทะลุ สองหมื่นสามพัน รายแล้ว ยังพบผู้รอดชีวิตอีกหลายคน วันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคืบหน้าจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีและซีเรีย ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตกว่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย รายแล้ว โดยประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เออร์โดวาน ของตุรกี กล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวในตุรกี สองหมื่นสองร้อยสิบสาม คน และบาดเจ็บมากกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย คน ขณะที่ในซีเรียเองค่ะมีผู้เสียชีวิต สามพันห้าร้อย คน และบาดเจ็บหรือยังไม่ทราบชะตากรรมอีกกว่า เจ็ดพัน คน แต่บรรดาผู้เชี่ยวชาญเกรงว่าจำนวนจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยการค้นหาและกู้ภัยยังคงพยายามร่วมกันกับหลายทีมจากทั่วโลก หลังจากมี เก้าสิบสี่ ประเทศเสนอให้ความช่วยเหลือ สำหรับความช่วยเหลือต่างๆ มีกว่า ยี่สิบ ประเทศค่ะ ซึ่งรวมทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาได้ให้คำมั่นที่จะช่วยเหลือ ส่วนธนาคารโลกระบุว่าธนาคารโลกจะใช้เงินช่วยเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่ตุรกี เพื่อช่วยในความพยายามบรรเทาทุกข์และกู้ภัย โดยจะให้ความช่วยเหลือทันที เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จาก สอง โครงการที่มีอยู่ในตุรกี และจะให้เพิ่มอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนประชาชนที่ได้รับผลกระทบ